สวัสดีครับน้องๆนี่นะครับพี่ได้ decanter อันใหม่มาครับ รู้ไหมครับว่ามันเทยังไงได้มาใหม่ ใช้ไม่ค่อยเป็นครับ เมื่อกี้ก็ลองทดสอบดูแล้วว่า ไม่แน่ใจว่าเขาให้ดูดหรือเขาให้เทใส่แก้วนะครับ แต่มันน่าจะต้องเทอย่างนี้ครับ นี่ดู เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะออกทั้งสองฝั่ง ต้องค่อยๆนะครับ มันทำให้ยาก นี่มาแล้วโอ้ยเกือบหก นี่นะครับ อุ้ยจะหก โอเค พอ
เอาอีกดีลองดูความสามารถ
พอ พอ นี่โอ้ยเกือบหกอ่ะ มันทำให้ยากนะครับ แต่มันก็เป็นของเล่น นี่ แล้วที่เหลือเขาให้ทำอย่างนี้ครับ อ๋อของเล่นใหม่ครับ decanter ใหม่โคตรเท่ครับน้องๆ น้องๆครับน้องๆ